เวลาพูดถึงหนังสือ On Writing ของ Stephen King หลายคนอาจจะนึกถึงคู่มือสอนเขียนใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย มันคือเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากๆว่านักเขียนคนหนึ่งเนี่ยถูกหล่อหลอมขึ้นมาได้ยังไง ผ่านทั้งชีวิต ความเจ็บปวดแล้วก็ชัยชนะ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาถอดรหัสกันครับว่า ประสบการณ์ชีวิตที่ต้องบอกว่าสาหัสของคิงเนี่ย มันกลายมาเป็นปรัชญาการเขียนที่ทรงพลังของเขาได้ยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำพูดนี้ของคิงเลย เขาเปิดมาแบบนี้เพื่อบอกเราชัดๆ ตั้งแต่แรกเลยว่า นี่ไม่ใช่หนังสือสอนเขียนนะ แต่เป็นการโชว์ให้เห็นกระบวนการว่าคนคนหนึ่งกลายมาเป็นนักเขียนได้ยังไง ประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเนี่ยแหละครับ คือวัตถุดิบชั้นยอดเลย โอเคครับ มาดูกันที่ส่วนแรกเลยการหล่อหลอมนักเขียน คิงเขามีความเชื่อที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่านักเขียนเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะ แต่ถูกค้นพบต่างหาก เอะแล้วอะไรล่ะ ที่จะมาเจียระไนพรสวรรค์ดิบๆ ให้กลายเป็นงานเขียนที่ยอดเยี่ยมได้คำตอบของคิงอะเหรอครับ ก็คือประสบการณ์ชีวิตไงล่ะครับ ลองดูความทรงจำแรกสุดของคิงสิครับ ตอน3ขวบเนี่ยนะ จินตนาการว่าตัวเองเป็นนักกล้ามในละครสัตว์ แล้วยังไงต่อ ดันโดนต่อต่อยจนทำอิฐบล็อกตกใส่เท้าตัวเองซะงั้น โอ้โห มันมีครบทุกอย่างเลยนะ ทั้งจินตนาการแบบสุดๆ ความเจ็บปวดแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ความแปลกประหลาด นี่แหละครับ คือรากฐานสไตล์ของเขาเลย ที่ซึ่งจินตนาการกับความเจ็บปวดมันมาคู่กันเสมอ คือเรื่องนี้มันทั้งตลกแล้วก็บอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ เขาบอกว่าพี่เลี้ยงเด็กคนนี้แหละ ที่เตรียมเขาให้พร้อมรับมือกับคำวิจารณ์งานเขียน คือพอเจอพี่เลี้ยงตัวหนักๆ ตดอัดหน้าแล้วตะโกนว่าปั้งเข้าไปเนี่ยคำวิจารณ์แรงๆจากที่ไหนก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วล่ะครับ เหมือนกับว่าเป็นการสร้างเกราะป้องกันทางใจตั้งแต่เด็กเลย และคำถามคือ เราจะเปลี่ยนประสบการณ์ดิบๆ พวกนั้นให้กลายเป็นเรื่องเล่าได้ยังไง ตรงนี้แหละครับที่คิงเสนอแนวคิดที่จับต้องได้มากๆ เขาเรียกมันว่ากล่องเครื่องมือของนักเขียน คอนเซปต์ของกล่องเครื่องมือเนี่ยมันเน้นการลงมือทำจริง ๆ เลยครับ คิงบอกว่านักเขียนทุกคนต้องมีกล่องนี้ติดตัวไว้ แล้วเครื่องมือชั้นบนสุดที่หยิบใช้บ่อยที่สุดก็คืออะไร ก็คือพื้นฐานเลยครับ คลังคำศัพท์ ไวยากรณ์แล้วก็สไตล์การเขียน พูดง่ายๆคือมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้ความคิดในหัวของเรา มันกลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้นั่นเอง แล้วในกล่องเครื่องมือเนี่ยมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่คิงเตือนเลยว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังมากๆ หรือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลย นั่นก็คือ adverb หรือคำวิเศษครับ เขาบอกว่าคำกริยาหรือคำนามที่แข็งแรงพอ มันก็สื่อความหมายได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว อย่างเช่น แทนที่จะเขียนว่า เธอตะคอกอย่างคุกคาม ก็แค่เธอตะคอกก็พอ เพราะเขาเชื่อว่าคนอ่านเก่งพอที่จะเข้าใจได้ โดยที่เราไม่ต้องไปป้อนทุกอย่าง ประโยคนี้อาจจะฟังดูแรงไปนิดนึงครับ แต่ก็นี่แหละครับคือคำแนะนำที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่งของคิงเลย เขาเชื่อว่า adverb เนี่ยมันเหมือนเป็นทางลัดของนักเขียนที่ไม่มั่นใจในคำกริยาที่ตัวเองเลือกใช้ การเลือกคำที่มันแข็งแรงและใช่จริง ๆ จะทำให้ประโยคมันกระชับและหนักแน่นขึ้นเยอะเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับขั้นตอนการเขียนครับ เขียนโดยปิดประตูหมายความว่ายังไง ก็คือร่างแรกเนี่ยเขียนเพื่อตัวเองคนเดียวเลยครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัย ปล่อยจินตนาการให้เต็มที่ จากนั้นพอจะแก้ไขก็ค่อยเปิดประตู ซึ่งก็คือการเปิดรับมุมมองของคนอ่านเข้ามา เพื่อขัดเกลาเรื่องราวให้มันดีที่สุดสำหรับคนอื่นครับ มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจของปรัชญาการเขียนของคิงเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสรุปลงมาเหลือแค่กฎเหล็ก 2 ข้อที่คนที่อยากเป็นนักเขียนจะขาดไปไม่ได้เลย 1,000 1,000 คำต่อวันครับ นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆนะครับ แต่มันคือเป้าหมายที่คิงตั้งไว้สำหรับตัวเองเลย เขาเชื่อว่าวินัยเนี่ยสำคัญกว่าแรงบันดาลใจซะอีก การเขียนมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายครับ ยิ่งทำสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อการเล่าเรื่องของเราก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นทุกวัน และนี่คือเสาหลักต้นที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คิงพูดไว้ชัดเจนมาก ถ้าไม่มีเวลาอ่านก็ไม่มีเวลาหรือเครื่องมือที่จะเขียน ง่ายๆ แค่นั้น คือสำหรับเขาแล้วเนี่ยการอ่านไม่ใช่แค่งานอดิเรกนะ แต่มันคือศูนย์กลางชีวิตของนักเขียนเลย เป็นทั้งการเติมคลังคำศัพท์ใหม่ๆ เรียนรู้เทคนิคการเล่าเรื่อง และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ การเติมเชื้อเพลิงให้กับจินตนาการของเรานั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูแก่นแท้ในเชิงอารมณ์ของหนังสือเล่มนี้กันบ้าง เพราะสำหรับคิงแล้วการเขียนมันไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือสิ่งที่ช่วยฉุดเขาขึ้นมาจากช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นในตอนที่ชีวิตเขาสบายนะครับ แต่มันเกิดมาจากซากปรักหักพังของชีวิตเลย ลองดูไทม์ไลน์นี้สิครับ ตั้งแต่ปี 1975 ที่เขาเขียนเรื่อง The Shining ซึ่งเหมือนเป็นการบันทึกภาวะติดเหล้าของตัวเองแบบไม่รู้ตัว จนมาถึงปี 1986 ที่ภรรยาต้องเข้ามาช่วยจัดการเรื่องอาการติดยาและเหล้า แล้วก็ปี 1999 ที่เกิดอุบัติเหตุโดนรถชนเกือบตาย และสุดท้ายปี 2000 เขาก็ตีพิมพ์ On Writing ออกมา ในช่วงที่กำลังฟื้นตัวอย่างเจ็บปวด จะเห็นเลยว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่ๆในชีวิตนี่แหละครับ ที่หล่อหลอมปรัชญาของเขาขึ้นมา รายละเอียดตรงนี้มันดิบและจริงมากๆเลยนะครับ มันตอกย้ำให้เราเห็นเลยว่าวิกฤตที่เขาเจอมันหนักหนาแค่ไหน และมันก็แสดงให้เห็นบทบาทของครอบครัวที่เข้ามาช่วยดึงเขาขึ้นมา นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงในชีวิตของเขาเลยครับ ตรงนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจและลึกซึ้งมากครับ คือคิงไม่ได้บอกว่าการเขียนเป็นยาวิเศษที่ช่วยชีวิตเขานะครับ แต่มันทำในสิ่งที่มันทำมาตลอด นั่นก็คือทำให้ชีวิตมันสว่างขึ้น น่าอยู่ขึ้น มันเป็นเหมือนแหล่งความสุข และเป็นเป้าหมายที่ทำให้เขามีกำลังใจจะก้าวต่อไปได้ และทั้งหมดที่ว่ามาก็นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นข้อความที่คิงอยากจะมอบให้กับนักสร้างสรรค์ทุกคน มันไม่ใช่แค่คำแนะนำธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนใบอนุญาตให้เรากล้าที่จะเริ่มต้น นี่เป็นคำถามที่คิงบอกว่าเขาโดนถามบ่อยที่สุดเลยครับ เขียนหนังสือเพื่อเงินหรือเปล่า เป็นคำถามที่พยายามจะหาแรงจูงใจที่แท้จริงเบื้องหลังงานเขียนมหาศาลของเขานั่นเอง และคำตอบของคิงก็คือไม่คำเดียวเลยครับ หนักแน่นมากๆ เขาไม่ได้เขียนเพื่อเงินหรือชื่อเสียง แต่เขาเขียนเพื่อความตื่นเต้น เพื่อความรู้สึกเติมเต็ม และเพื่อความสุขล้วนๆที่ได้ทำมัน รางวัลที่แท้จริงก็คือตัวการเขียนเองนั่นแหละครับ คือความสุขที่ได้เห็นเรื่องราว มันมีชีวิตขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเขามาตลอด และนี่คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดแล้วครับ การเขียนคือเวทมนต์เป็นน้ำแห่งชีวิตไม่ต่างจากศิลปะสร้างสรรค์แขนงอื่น และน้ำนั้นก็มีให้ดื่มฟรี งั้นก็ดื่มซะ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วคิงไม่ได้แค่ให้คำแนะนำแต่เขากำลังมอบใบอนุญาตให้เราทุกคนได้เริ่มต้นการเดินทางของตัวเอง เวทมนต์ของการสร้างสรรค์มันมีอยู่แล้วสำหรับทุกคนครับ แค่เราต้องกล้าพอที่จะลงมือทำ